ขณะนี้ตีห้าครึ่งนะครับ วันนี้เรากำลังจะไป ลำพูน พี่เอสเธอร์จะไปแข่งน้ำที่ลำพูน เพิ่งตื่นนอนรู้สึกไงบ้างลูก
ง่วงนอน
ง่วงนอน โอเค เดฟแล้วครับ เดฟรู้สึกไงบ้างลูก
อืม รู้สึกไม่ง่วงนอนแล้ว
ไม่ง่วงนอน โอเค งั้นเราไปที่รถกันแล้วปะ
รายการสามสองชุดหนึ่งฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรภูเก็ตผู้หญิง นักกีฬาชุดต่อไปมายืนรอที่จุดปล่อยตัวและเมื่อได้ยินประกาศชื่อให้ยกมือแสดงตัวด้วย รายการสามสามชุดสองช่องว่ายสองพิมนภาสามกันติชาสี่ กันตยา ทองพิงสี่สโรชาห้าณัฐพัฒน์แสนหกจิรพิญญาและเจ็ดอุทิยา ห้าสิบเมตรภูเก็ตผู้หญิงช่องว่ายหนึ่งสิริพัฒน์สองนภัสวรรณเจ็ดภักธิดา และแปดวิทยา รายการเจ็ดหนึ่งชุดสองช่องว่ายหนึ่ง สี่สุธิดา ห้าปณิตาหกนัชมนเจ็ด ชุดหนึ่ง หกห้าสิบเมตรรุ่นแปดปีหญิงช่องว่ายหนึ่งวิทยาสองพัทธิดาสามจิรัชยา รายการหนึ่งห้าเก้าชุดสองช่องว่ายหนึ่งสรันพรสองอภิญญาสามณัฐมนสี่ปณิตาห้าสุธิดาหกพิธิดาเจ็ดจินดารัตน์และแปดพิมนภา
ก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้เขามาว่ายน้ำก็เพื่อให้เขาเอ่อได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็ เรียนรู้กันเป็นเอ่อนักกีฬามีหัวใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ แข่งตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะแต่ก็วันนี้ก็คือน้องก็ได้ได้เรียนรู้ในการที่ ที่จะเอ่อ ลงลงเป็นการแข่งขันครั้งแรก
ก็จริงๆหลักที่เอ่อจริงๆที่พาเข้ามาเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เขามีประสบการณ์มากกว่านะครับอยากให้เขา เขาไม่ใช่เป็นแค่เด็กที่ตื่นมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็เรียนหนังสือแต่ว่าอยากให้เขารู้จักโลกภายนอกมากกว่านี้อยากให้เขารู้จักเอ่อการที่จะมีวินัยนะครับอยากให้เขามีหัวใจของการเป็นนักสู้นะครับสู้สู้กับตัวเอง เอ่อแข่งกับตัวเองแบบนี้ครับก็อยากให้เขารู้จักโลกภายนอกนะครับ
Lo trong trang lỡ lo nhau tê chờ lít lít tôi lo tua tàn trò pha đã thay tê nó tôi nó tua bự hồ tê can trên đời tua tò tua tò tê mình nhớ.
Lúc nhỏ sợ cứ tôi khẽ nhỏ ra tê rồi lô mò tê mấy nhỏ tôi kể cận thâu sai lô ấy bây tụi tao tê mi mi lô lô tê cô ya bên trên văn chú văn chú ya tôi cứ mò hư chỉ lô văn chú cha văn chú thơ rồi你咪咪个你我到一样的落海，你不能到海，你到看能用海，你到阿罗灵通哈。
อันนี้หนูชนะหนูก็เลยได้เหรียญทองกับเงินทองค่ะ เหรียญทองกับเงินทอง ได้สองอัน ที่หนูแพ้คือกันเชียงเพราะหนูไม่ถนัด ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ก็ได้มี ประสบการณ์ ได้ ตอนแรกหนูก็กลัวๆแล้วก็อายๆแต่หนูแต่ว่าพอหนูว่ายไปว่ายมาหนูก็ไม่อายไม่กลัวอะไรแล้ว
โอเค อือฮึ
ได้มีความกล้าหาญในการไปแข่งกับเพื่อนๆหนูก็เห็นเขาเก่งกว่าหนูไปเยอะ แต่ว่าก็ต้องฝึกเรียนว่ายน้ำให้เยอะขึ้น
โอเค
จะได้เก่งเหมือนกับเขาถ้าหนูชนะหนูก็ดีใจมาก แต่ว่าถ้าหนูแพ้หนูก็เสียใจมากแต่ก็ไม่เป็นไร แพ้หนูได้รู้ชนะรู้แพ้รู้อภัย
เอมวิดา
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา
สี่ พอพลอย
การแข่งว่ายน้ำลำพูนแชมเปี้ยนชิพ
ห้า มานิตาหก
สองพันสิบหก ครั้งที่สิบเอ็ด นะคะ
ธนัชพร
ก็วันนี้ก็น้องเอสเธอร์ก็มาร่วมด้วย
และเจ็ด
พี่พลอยนะคะก็เป็นนักว่ายน้ำทีมชาติไทยค่ะ ก็ติดทีมชาติมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสอง แล้ว
รายการ
พลอยก็ได้ไปมีโอกาสไปแข่งต่างประเทศหลาย
หนึ่งหกสาม ชุด หนึ่ง
ๆประเทศซึ่งก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะนะคะ
กบห้าสิบเมตร U สิบสองปีหญิง ช่องว่าย
ก็ อยากจะมาแชร์กับน้องๆเพราะฉะนั้นก็พี่พลอยก็อยากจะให้สิ่งแรกที่น้องๆควรจะเริ่มเลย
สอง อิส
ก็คือว่าน้องๆต้องรักว่ายน้ำ รักมันด้วยใจแล้วเราก็จะมาซ้อมแบบมีความสุข มีความสุขกับการแข่งขันเนี่ยค่ะคือปัจจัยสำคัญจากนั้นก็คือพี่พลอยอยากให้พวกเราเนี่ยโฟกัสไปที่เทคนิคก่อนยิ่งเฉพาะเด็กน้อยที่เพิ่งมาเริ่มว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคสำคัญมากๆเลยเราอาจจะอยากจะอาจจะยังไม่ต้องไปโฟกัสที่เรื่องแรงพลังงานอะไรมากมายขอแค่เราฝึกเทคนิคตั้งใจเวลาคุณครูสอนอะไรพยายามแก้ไข
รายการ หนึ่งหกว่าย
เทคนิคเนี่ยมันจะเป็นมีมันจะยากตรงที่ว่ายิ่งเรา
สองปริขา สาม ณัฐนนท์
โตขึ้นเราจะยิ่งแก้ยาก
สี่
เพราะฉะนั้นเราควรจะ
พรพัชนก ห้า
ว่ายเทคนิคให้ถูกตั้งแต่เล็กๆแล้วเราจะได้เปรียบ
พันชิตาหก รายการหนึ่งหกสาม ชุด สาม ช่องว่าย หนึ่ง พิชานันท์ สี่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาครับ
ยุวพร
พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกทีนะคะ